สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะเพื่อนๆทุกท่าน ค่ะคลิปนี้เราจะมาทำนายนะคะว่าดวงในอาทิตย์หน้าของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะโดยไพ่จะแบ่งออกเป็นกองที่1กองที่2กองที่3และกองที่4ค่ะขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธิในการเลือกไพ่ที่จะใช้พยากรณ์ค่ะ ค่ะเราเลือกกันได้แล้วเนาะ จะบอกว่าเพิ่งก็เลือกแล้วค่ะเพิ่งเลือกกองที่1มาดูนะคะคำทำนายดูกองที่1ใบแรก <laughs> เพราะฉะนั้นเพิ่งถึงบอกว่าไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนกัน <laughs> ดูสิ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเพิ่งมองว่า <laughs> ระวังเรื่องของความเขาเรียกว่าใช้เงินเยอะใช้เงินเก่งก็ได้ด้วยเหมือนกันนะแล้วก็ถ้ามันมีอะไรแตกหักพังทลายในบ้านเลยพวกนี้ค่ะให้เคลียร์นะคะ ให้ซ่อมแซมให้ดูแลให้ดีมันจะช่วยในเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งคืออาจจะใช้เงินไปกับในเรื่องของส่วนบนของร่างกายส่วนหัวอะไรต่างๆก็ได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมการดูแลผู้อื่นการตกแต่งคนอื่นนะคะถือว่าโอเคนะมันมีโอกาสที่ทำให้คุณได้เงินได้เช่นการรีโนเวท หรือหมายถึงว่าการแบบว่าซ่อมรถอะไรพวกนี้ค่ะก็ได้นะคะหรือเป็นแบบว่าอะไรนะ DIY อะไรต่างๆอย่างนั้นนะคะอาจจะมีโอกาสได้เงินจากตรงนั้นได้เห็นป่ะเห็นป่ะ ในเรื่องของการงานโอ้โหดูฤาษีน่ารักมากการงานนะคะก็มองว่า มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองได้แต่จะค่อยๆได้มันเหมือนกับว่าคนที่แบบอยู่มานานแต่อายุน้อยก็ได้เขาอาจจะคอยช่วยเหลือคอยแนะนำคอยแบบว่าคอยดูแลเรานะคะแล้วก็ถ้าหมายถึงลูกค้านี่ก็อาจจะเป็นลูกค้าเด็กๆอะไรต่างๆมาแบบว่าคอยให้แสงสว่างคุณคอยแนะนำคอยชี้แนะก็ได้ค่ะ ในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีคู่นะคะก็ อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน ต้องระวังเรื่องของการแง่งอนการหนีจากกันอะไรต่างๆก็ได้หรือแบบการไปทำงานที่ไกลกว่าเดิมค่ะ ส่วนท่านที่ยังโสดนะคะเพิ่งก็มองว่า มันจะต้องแบบว่าเข้าหามันจะต้องเดินทางมันถึงจะมีถ้าอยู่เฉยๆไม่เจอใครนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่าบางทีคุณรู้สึกเหมือนกับแบบว่า มันจำเป็นจำใจ อะไรเงี้ยเลือกไม่ได้เห็นไหมโดนผูกมัดเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่ายังต้องทำประมาณนั้นก็ได้ด้วยหรือแบบบางทีก็รู้สึกว่าอึดอัดบ้างเหมือนกับว่าเฮ้ยไม่ใช่โลกของเรา ไม่ใช่งานของเราที่เราอยากทำนะคะ ค่ะเราดูกันต่อในส่วนของกองที่2ค่ะ นี่ กองที่2นี้เพิ่งว่ามันเจ็บแค่ใบสุดท้ายนะ อ่ะ กองที่2นะคะในเรื่องของการเงิน การเงินพูดว่าโอเคนะโห10 เหรียญโอเคมากไม่ใช่แค่โอเคอย่างเดียวเรียกว่ามีโอกาสมีเงินมีทองร่ำรวยได้นะคะแล้วก็อาจจะได้เงินแบบโครงการใหญ่ๆก็ได้หรือได้เงินเป็นจำนวนมากรวมถึงทำงานเกี่ยวกับครอบครัวดีค่ะ ในเรื่องของ การงานนะคะ ในส่วนของการงานก็เป็นช่วงของการเก็บหอมรอมริบก็ได้ด้วยแล้วก็เป็นช่วงของการที่ว่ามีเงินเก็บได้โครงการอะไรใหม่ๆหรือแบบว่า ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆจากการทำงานก็ได้ด้วยค่ะ สำหรับความรักนะคะท่านที่มีคู่ก็ต้องระวังเรื่องของการที่ว่า ความรู้สึกเดิมๆมันกลับมามันเป็นได้ทั้งบวกทั้งลบนะ ดังนั้นถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่คุณก็จะรู้สึกหวานแหววมีความสุขครบรอบวันแต่งงานแต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่นี่ก็ถึงขนาดอยากเลิกอยากจากอยากไปเลยด้วยซ้ำนะคะดังนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเหมือนกับว่า เราก็ต้องแคร์ความรู้สึกของกันและกันนะคะส่วนท่านที่ยังโสดเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเฮ้ยแฟนเก่ากลับมาได้หรืออาจจะแบบว่าถ้าอยากจะเจอใครอะค่ะก็มันจะต้องมีในเรื่องของการที่ว่าไปในสถานที่เดิมๆบ่อยๆอันนั้นก็ถึงจะมีโอกาสเจอเนื้อคู่ได้ค่ะ ส่วนถามไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่ามันเจ็บไปแล้ว <laughs> มันเหนื่อยมันเจ็บมันแบบว่าด้านชาไปแล้วค่ะในบางเรื่องนะคะ ในบางสิ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย เราจะอ่อนต่อโลกไม่ได้นะเราต้องเข้มแข็งเราถึงจะแบบว่าอยู่รอดได้ในทุกสถานการณ์ประมาณนั้นนะคะอันนี้คือกองที่2ค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของกองที่3นะคะ กองที่3ในเรื่องของการเงิน การเงินเรียกว่าเหมือนว่าต้องไปต้องขยันต้องทำต้องเด็ดเดี่ยวต้องกล้าตัดสินใจต้องเป็นดัดหน้าถึงจะได้เงินจ้านะคะ แต่ไม่งั้นมันแบบเงินก็เฉื่อยนะคะในเรื่องของการงานเพิ่งมองว่าโอเคเลยนะมันเหมือนกับว่าเหมาะกับการทำงานกลางคืนก็ได้ทำงานพวกเสริมสวยงานเกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหารพวกสมุนไพรอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะหรือเป็นงานอะไรที่แบบว่าอาจจะแบบไม่ต้องบอกใครมากเงี้ย ก็เป็นแบบว่ามีลูกเล่นมีแบบความลับนิดนึงอย่างนั้นนะคะ ความรักสำหรับท่านที่ยังโสดหรือท่านที่แต่งงานแล้วก็ตามเรียกว่ามีความสุขมากเลยนะคะแล้วก็มีโอกาสแต่งงานได้มีโอกาสแบบว่า เจอเนื้อคู่ได้มีครอบครัวที่ดีได้ค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่า ไอ้พวกสารอันตรายหรือแบบว่าเจอคนที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่เลยพวกนี้เราอย่าไปเข้าใกล้นะคะแล้วก็แนะนำให้ทำบุญลงศพก็ได้หรือทำบุญให้กับคนที่เจ็บป่วย หรือเป็นพวกอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรพวกนี้เสริมดวงได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็ทำเสริมนิดนึงเพราะโดยรวมจริงๆมันก็ออกมาใช้ได้นะคะ ขอโทษทีค่ะเรามาต่อในส่วนของกองที่4ค่ะ เพิ่งบอกแล้วกองที่1เห็นไหมเพิ่งก็เลือกเหมือนกัน กองที่4นี้ก็แน่ สูสีกับกองที่1กองที่4ในเรื่องของการเงิน การเงินเรียกว่าบางครั้งอะค่ะเรียกว่า ทำอะไรก็ได้อะทำไปก่อนเพื่อให้ได้เงินมันจะเป็นอย่างนั้นเลยนะคุณรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยมันต้องมีกรอบอะมันต้องแบบว่า มือเหนื่อยเหมือนกันเบื่อเหมือนกันแต่ก็ทำได้เท่านั้นอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะแต่จริงๆอะอย่าลืมสิว่ามันยังมีงานมีเงินอะไรให้คุณทำอีกเยอะนะแต่ถ้าคุณนั่งเฉยๆมันจะไม่ได้เงินนะคะ ในเรื่องของ การงาน นะคะก็มองว่าเป็นช่วงของการที่ว่า อาจจะแบบ รู้สึกว่าเงินไม่ได้ตามเป้างบไม่ได้ตามที่คิด เก็บเงินไม่ได้ตามที่ต้องการอะไรต่างๆก็ได้ด้วยเช่นกันแต่มองว่าเวลาแบบว่า แล้วก็งานบางทีอาจจะรู้สึกว่าทำแล้วรู้สึกเหมือนกับแบบไม่จบไม่สิ้นอย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นงานที่รู้สึกไม่อยากทำอะไรต่างๆก็ได้ด้วยแต่คือจริงๆมันไม่ใช่แค่คุณไงเท่าที่ดูมันก็มีคนอื่นที่ต้องทำแบบคุณนะคะเขาก็แบบว่าเหมือนกลายเป็นต้องยอมรับนะคะ ในเรื่องของ ความรักสำหรับท่านที่มีคู่นะคะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันนิ่งเงียบมากเลยอ่ะมันไม่มีการพัฒนาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยค่ะกับความสัมพันธ์นะคะ จนรู้สึกเหมือนกับแบบว่าเบื่อเฉยนะคะไม่มีความเห็นอย่างนั้นอ่ะ ส่วนท่านที่ยังโสดนะคะเพิ่งก็มองรู้สึกว่าอยู่ตัวคนเดียวมันเหมือนกับว่า ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ไม่พร้อมที่จะมีใคร ไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกเนี่ยเห็นปะบางครั้งการที่เราหวังดีกับใครหรือการที่แบบว่าเราพูดความลับกับใครไปก็ตามเห็นปะมันก็แบบว่าเจอคนโกงเจอคนโกหกเจอคนแว่งกัดได้หมดนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีป้อมปราการของเราเวลาเราทำอะไรต้องมีหลักฐานทุกครั้งนะคะ เขาถึงเวลาส่งเมลส่งอะไรต่างๆเนี่ยให้มันแบบดีกว่าการใช้ปากเปล่านะคะรวมถึงการที่ว่าจะให้ใครกู้ยืมเงินหรือทำอะไรก็ตามมันต้องมีแบบสัญญาค้ำประกันสัญญากู้เงินมีพยานมีอะไรต่างๆต้องศึกษาอะไรให้มันชัดเจนเห็นไหมเพราะคนมันพร้อมที่จะแบบไอ้นั่นได้แล้วเพิ่งบอกกันเลยว่าความลับก็คือความลับวันนี้สนิทกันไม่ใช่หมายความว่าสนิทกันทุกวันหรือสนิทกันตลอดไปถูกต้องไหมคะดังนั้น อะไรที่เป็นความลับก็ไม่ควรจะต้องบอกใคร นะคะนี่คือกองที่4ค่ะ ค่ะยังไงก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆท่านมากนะคะสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้ที่เพจดูดวงผึ้งน้อยนะคะเพิ่งมีในส่วนของเพจ YouTube TikTok ดูดวงผึ้งน้อยค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีไลน์นะคะอาทิตย์ละครั้งประมาณนั้นทุกนะคะ ประมาณวันอาทิตย์เนาะส่วนมากจะประมาณนั้นนะคะก็ที่เพจดูดวงผึ้งน้อยค่ะเพราะว่าในส่วนของ TikTok มันยังไม่ได้ไงเขาบอกมันต้องประมาณ1,000 คนมั้งมันถึงจะเริ่มไลฟ์ได้นะคะก็ถ้าสนใจไปไลฟ์ดูดวงฟรีอะไรก็ไปพูดคุยกันได้นะคะค่ะก็บอกขอบพระคุณมากๆนะคะค่ะแล้วไว้เจอกันใหม่นะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ